เอาแล้วถ่ายยังวะ
ไปแล้ว
นี่ครับกำลังขึ้นครับหันดูข้างหลังมันจะเจอลิงจะเจอลิงอโลน ที่อะไรทิ่มขาโคตรเจ็บเลยสัตว์ ใครวะ
เสียงลิง
พวกอนาเขตมึง
ปกป้องอาณาเขตไอ้เหี้ย
เออ เอาแล้วจะลงแล้ว ผมจะไปแล้ว จะไปแล้วครับ ว่ามึง มึงจับนี้มึงไม่หล่น เอาแล้วยังไงก็ได้เรื่องของมึงเอาให้แน่นที่สุด
จับไงอ่ะ เออเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วเออมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมึงอะเสื้อบัว
เออ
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 เออเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเออมาแล้ว
เอ อ เสียวหล่นนะ
มาแล้วเออมาแล้วเอาของเอาของแล้วเออเอาของแล้วโอ้ยเหี้ย เอาของแล้ว เหี้ยโอ้ย เออเอาของเออของยาวเออ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวยาย ไอ้เหี้ย เจ็บคอไอ้สัส ไอ้เหี้ยเยอะหมดแล้วอ่ะแต่ว่าตัด ไป